ค่ะวันนี้กระทรวงอวโดยววเนี่ยค่ะก็จะมาขอนำเสนอตัวอย่างที่เทคโนโลยีไปปรับปรุงพันธุ์ดอกไม้อะค่ะให้มีความสวยงามมากขึ้นแล้วก็สร้างเศรษฐกิจฐานรากที่ผ่านชาวบ้านบอกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอันที่เราลงไปช่วยแล้วก็จะทำให้จังหวัดเลยเนี่ยค่ะเป็นจังหวัดที่มีดอกไม้งามตามฤดูตามนี้ค่ะแล้วก็ ไปวิทยาสถานค่ะก็ไปให้ความรู้เขา ค่ะ ค่ะ อันนี้ใช้เป็นรังสีในการปรับปรุงพันธุ์ให้มีความหลากหลายของสีดอกไม้อะค่ะ
เวลาผลิตออกมาเนี่ยมันเมล็ดพันธุ์มันเอาออกมาแล้วไปเพาะแล้วมันขึ้นมาแบบเดิม
ได้ค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะเราไปสอนชาวบ้านทำเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็เด็กๆก็ทำได้ค่ะอันนี้เขาก็ลดต้นทุนไปได้เยอะอะค่ะท่าน ค่ะก็ อีกอย่างหนึ่งที่อันนี้เป็นชีวพันธุ์นะ ค่ะ ค่ะคือถ้าชาวบ้านต้องทำเองได้ค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการลดการใช้สารเคมี เกษตรกรจะขยายพันธุ์ขยายไอ้ตัว ชีวพันธุ์เองได้โดยถังเนี่ยมันจะทำเป็นถังที่ได้คุณภาพ ค่ะแปลงข้าวด้วยอีกหน่อยถ้าไม่ได้ GAP ก็ขายยากก็ต้องให้ทำให้ชาวบ้านเขาได้เรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ไฟไหม้ค่ะ ค่ะ แบคทีเรียทำให้เป็น
แต่มันเป็นแล้ว ก่อนการจะ แล้วมัน
แล้วฉีดค่ะ
คืออะไรคือสปกเคยที่เราขยาย แล้วเราไปทำให้มัน แยกจากในภูมิภาคนะ
ค่ะค่ะค่ะท่าน
ก็เป็นคลองใหญ่
ค่ะจะขออนุญาตท่านอธิบายอีก
ตรงนี้
ค่ะ
คนที่ไม่มีที่ทำกินคนที่เพาะปลูกอะไรแล้วไม่ได้ผล ที่มันไม่เหมาะอะไรเนี่ยให้มาทำเป็นแทนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้
ค่ะท่านคะอันนี้เป็นตัวอย่างของ Circular Economy ค่ะคือตรงนี้ขอท่านคุณยุทธนาเนี่ยเขาเป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทของ BLCP ผลิตพลังงานแล้วพลังงานเขาใช้ถ่านหินค่ะพอถ่านหินเผาปุ๊บมันก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เขาก็มีแนวคิดจากต่างประเทศ 100% แล้วก็เป็นตัวฐานของการอุตสาหกรรมหลายชนิดเลยค่ะ หลักๆคือดีเซลค่ะ
ตัว ครับทำไบโอดีเซลครับโดยการปกติเรานำเข้าครับ 100%ครับครับท่านก็ลดทั้ง CO2 แล้วก็ลดการนำเข้าไบโอดีเซลครับท่านครับ
ประหยัดพลังงานเนี่ย
อีกส่วนหนึ่งก็งานวิจัยของววขออนุญาตนำ
ได้เยอะมันก็จะลดทั้งสองด้านเป็นทั้งกรีนด้วยเป็นทั้ง
ขอบคุณมาก
ใช่
ต่อนะ
ค่ะ อันนี้เป็นความหลากหลายทางชีวภาพอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่เป็นความหลากหลายเกี่ยวกับพืชพันธุ์สมุนไพรต้นไม้ทั่วประเทศที่มีอัตลักษณ์แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เราหยิบสารสำคัญที่อยู่ในต้นไม้เนี่ยค่ะมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ อันนี้ไปใช้ได้จริงแล้วนะคะ ในบริษัทไลออน ค่ะ ขายแล้วค่ะ
เราเจ้าของบริษัทอิสระ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นต้นไม้
ใช่ครับใช่ครับผม อ๋อเราจะดีกลมกล่อมเพราะว่ามีมะขามป้อมใช่ใช่ครับ ได้ ครับผมอันนี้ชมพูเอาสีชลามาเป็นไมโครครับใส่กันผมร่วงใช่ครับ ใช่ครับได้ดีขึ้นเนี่ยอย่างนี้จะไปหมดแล้วครับ <laughs> ครับครับผม ครับผม
ขยายกำลังการผลิตเนี่ยเป็น double ทุกปีเลยนะคะ ด้วยไอ้ความที่มีไอ้สินค้าของประเทศไทยใส่ลงไป
น้ำตาลอะไร
ตาลพาราทีนค่ะท่าน
มันดีไง
ค่ะ
พาราทีนคือคนที่เป็นเบาหวานทานได้ จริงๆมันคล้ายใกล้เคียงกับน้ำตาลทรายมากเลย แต่ดีที่คนเป็นเบาหวานทานได้ เพราะว่าเราใช้กระบวนการทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพที่ได้รับการสนับสนุนจากทางววนะคะ ในการขยายสเกลทำให้มันโครงสร้างแข็งแรงยิ่งขึ้น
ยี่ห้อปัจจุบันได้ใช่ไหมที่เขามีกันอยู่ขายตอนนี้
อันนี้ดีกว่าค่ะ เป็นน้ำตาลสุขภาพค่ะ
มันค่อยๆดูดซึมค่ะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง ก็เลยปลอดภัยต่อผู้ที่เป็นเบาหวาน
เรามีข้าวใช่ไหมข้าวมีน้ำตาล มีน้ำตาล
Low GI
เขาขยายโรงงานไปแล้วที่กาญจนบุรี
เหรอ
เพิ่งขยาย
จ้ะ ก็ ตอนนี้ใน BOI ก็มีหลักเกณฑ์มีต่างๆผมก็ให้ปรับตลอดเวลานะให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะ บางทีผมเน้นเป็นเรื่องของ BCG อยู่แล้ว ว่ามันจะต้องมีการส่งเสริมการผลิตที่ในประเทศไทย มีการตั้งโรงงานมีต่างๆทำนองเนี้ยนะ แล้วโรงงานแบบนี้มันก็คงไม่ใช้งบประมาณสูงมากนักหรอกนะก็เป็นเรื่องที่นักลงทุนไทยน่าจะลงทุนได้ เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องของเงินทุนสำรองเราที่เรามีอยู่เนี่ยในระบบเนี่ยมันเยอะใช่ไหม มันก็ทำให้ค่าเงินบาทมันแข็งไปด้วยเหมือนกัน ถ้าสามารถเอาเงินที่อยู่ในระบบเราออกมาลงทุนได้บ้างเนี่ยมันก็จะดีคราวนี้คนก็ยังไม่ค่อยกล้าไง เพราะว่าโควิดด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราน่าจะใช้เวลาในการลงทุนของคนไทยเองด้วยกันใช่ไหม ในการที่จะเอาเงินที่มีอยู่เนี่ยออกมาลงทุนกันซะนะ เพราะวันนี้เงินบาทเราก็มี คือปัญหาของเราคือการเงินเราแข็งแกร่งเกินไป ใช่ไหมมีทุนสำรองเยอะมีเงินบัญชีเดินสะพัดเกินเยอะเนี่ยทำนองเนี้ย นะเราก็พยายามแก้ปัญหาให้มันถูกวิธีนั่นเอง ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะขอบคุณท่านนายกขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับขอบคุณหัวหน้าส่วนการขอบคุณพี่ๆทุกคน วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่เราต้องการให้ประชาชนได้รับทราบว่าวันนี้ เรากำลังเดินหน้าในเรื่องของเศรษฐกิจ BCG Bio Circular Green นะซึ่งมันมีทั้งหลายอย่างด้วยกันที่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการวิจัยและพัฒนาของเราเองนะเป็นการเพิ่มมูลค่า สิ่งวัสดุเหลือใช้บ้าง หรือวัสดุที่อยู่ในระบบการเกษตรของเราบ้างเพื่อเพิ่มมูลค่ามาดีกว่าที่จะไปเผาทิ้งนะบ้างอะไรบ้างทำนองนี้นะวันนี้เราแก้ปัญหาเรื่อง PM 2.5 ด้วย แก้ปัญหาเรื่อง CO2 ด้วยนะวันนี้กำลังดำเนินการคราวนี้ผมก็คุยกับทีมคิดทำงานของผมกับท่านมา ก็วันนี้ก็ต้องมียุทธศาสตร์ออกมาให้ชัดเจนนะว่าเราจะมีกระบวนการอย่างไรมีกลไกตรงไหนนะและทำยังไงประชาชนในระดับพื้นที่ จะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะวันนี้เราต้องทำยังไงจะลดความเหลื่อมล้ำกระจายรายได้นะแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่หลายคนอาจจะไม่มีที่ทำกิน มันก็มาอยู่ในส่วนกลางกับกระบวนการตรงกลางตรงนี้นะในการที่จะผลิตออกมาเพื่อไปใช้ต่อ การตลาดอะไรยังไงนะวันนี้ก็อยากจะให้พิจารณาในระดับเชิงพื้นที่ด้วย เรามีทั้งหมด6ภาคด้วยกันใช่ไหมแต่ละภาคความ เขาเรียกอะไรล่ะ สภาพมันแตกต่างกันใช่ไหมบางพื้นที่ก็ปลูกอ้อยบางพื้นที่ก็ปลูกข้าวบางอะไรเอาผลผลิตเหล่านี้ที่มันเหลือทิ้งไปเนี่ยเอามาทำใหม่มา circular ใหม่นะใช่ไหม มันแก้ปัญหา ในระดับโลกได้ด้วยไงเรื่องก๊าซ CO2 ก๊าซเรือนกระจก คือทำอะไรมันต้องต่อยอดให้มันเกิดไปเป็นพลังออกมาของประเทศไทย อันนี้ก็จะเสริมในเรื่องของพลังงานที่เราลดการใช้พลังงานฟอสซิลลงใช่ไหม หลายอย่างนะครับผมคิดว่านี่เป็นการเริ่มต้นของประเทศไทยผมคิดว่าเป็นวิธีการที่น่าจะถูกต้องในเรื่องของการปรับเศรษฐกิจของไทย เพื่อที่เราจะได้มีรายได้สูงขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้สูงอย่างที่เราตั้งเป้าไว้ นะเพิ่มขึ้นจากรายได้ปานกลางใช่ไหมนะเป็นรายได้สูงอันนี้มันก็ต้องขึ้นกับ รัฐบาลด้วยขึ้นกับภาคเอกชนของเธอด้วยใช่ไหมขึ้นกับส่วนราชการคณะทำงานพวกนี้นี่คือการทำงานของประเทศไทยนะซึ่งหลายอย่างนะมันเกิดขึ้นสมัยนี้แหละสมัยรัฐบาลสองรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีอะไรที่ต่อยอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย นะสิ่งไม่ดีเราก็แก้ไขกันไปแค่นั้นเองอุปสรรคเราก็แก้ไขนี่กำลังให้ทบทวนเรื่องกฎหมายอะไรตัว นะกฎหมายใหม่ๆอะไรต่างๆเหล่านี้กฎหมายที่จะ เพื่อ อำนวยความสะดวกเพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงอะไรต่างๆเหล่านี้กำลังแก้อยู่นะมันก็ยากอยู่พอสมควร นะหลายอย่างมันต้องเข้าสภาไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็อยากจะให้ ใช้เวลาที่เรามีอยู่ในช่วงโควิดเนี่ยรีบพัฒนาเรื่องเหล่านี้ออกมาพอถึงเวลาที่มันเปิดออกมาแล้วเนี่ยโควิดเบาลงแล้วเราจะเป็นประเทศที่ ก้าวได้เร็วกว่าคนอื่นนะล้มแล้วลุกไวใช่ไหม ลุกแล้วก็ก้าวต่อให้ความได้แข็งแรง เพราะฉะนั้น ปัญหาอื่นเป็นธรรมดา นะคนเยอะก็ต้องปัญหาเยอะ นะคนมากใช่ไหมประเทศไทยใช่ไหมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนด้วยนะครับประชาสัมพันธ์ไปด้วยในสิ่งของที่เราผลิตขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมีตั้งหลายอย่างนะผมเองก็จะเอาไปทดลองใช้ด้วย และจะประชาสัมพันธ์นะเพราะวันนี้หลายท่านก็รู้สึกน้ำตาลจะสูงอยู่เหมือนกันใช่ไหม เพราะผมยังปกติอยู่ อันนี้ผมน่าใช้ประโยชน์ได้ สักอันหนึ่งอะไรเนี่ยตอนนี้เร็วๆน้ำมันใส่ผม เนี่ยผมดกทุกคนเลย ใช่ไหม เดี๋ยวจะไปลองใช้ดูนะ แล้วนี่เราจะประชาสัมพันธ์ให้ว่าใช้แล้วเป็นยังไงถ้าใช้แล้วนายกผมหล่อขึ้น นะ ไม่งั้นทรุดโทรมไม่ไหวโดนพวกนี้ ทุกวันทุกวันฉันก็แก่ลงทุกวัน นะ ขอบคุณนะทุกคนช่วยกันประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่มันดีๆนะสิ่งที่มันขัดแย้ง ก็ว่ากันไปนะก็ขอให้เอาข้อเท็จจริงมาว่ากันนะผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น มีอะไรไหมสงสัยเรื่องมี Bio Circular Green ไหมรู้จักไหมเธอ ช่วยกันพูดหน่อยนะ อย่าพูดแต่เฉพาะไอ้เรื่องการเมืองเรื่องความขัดแย้งอย่างเดียวเลยนี่เรื่องความก้าวหน้าเยอะแยะรัฐบาลมีวิสัยทัศน์ยังไงอะไรยังไงถ้าไม่มีวิสัยทัศน์มันไม่เกิดหรอกมันก็แบบเดิมอ่ะเข้าใจไหมนี่คือคำว่าวิสัยทัศน์ นะรัฐบาลก็เดินหน้าอย่างนี้มาตลอดมันต้องคิดไปข้างหน้าไง อย่าไป อะไรคิดแต่เรื่องเดิมๆทำแต่แบบเดิมๆมันก็ได้เดิมๆหมดแหละมันก็ลดความเหลื่อมล้ำอะไรไม่ได้นะ โอเคนะขอบคุณมากๆนะขอบคุณทีมโฆษกทีมอะไรก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เข้าใจกันด้วย โดยยิ่งในสภานะ คนจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าประเทศเรามันเปลี่ยนแปลงมาตั้งปี 2530 แล้ว แล้ว 2520 ที่มีการปรับเปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็น ส่งออกเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วไม่งั้นไม่มีคนรวยสมัย 2530 หรอกไปดูที่ใครรวย 2530 เรื่องโทรคมนาคมอ่ะ โอเคนะ 8 นาทีอะไรก็ ก็ดูความ ผลงานมากกว่า งาน กฎหมาย ทุกอย่าง คือ ถ้าเป็นคนว่าในสภาเนี่ยเขาพูดกันได้ นะคือว่า
พูดอีกเหรอ